เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ไงวะพูดอย่างนี้ของไม่เข้าหรอกสปอนเซอร์ที่ไหนจะกล้าเข้าวะพูดอย่างเงี้ย
เอา
เอา
จริงๆไหม
สบู่วะสบู่ เฮ้ยเอาเนี่ยออกไปเกะกะ เคลียร์เฮ้ยอันนี้ไม่เข้าไม่เอา อันนี้ก็ไม่เข้าไม่เอาแต่กูอยากแดกมา อันนี้ มันเป็นตัวทำความร้อนนะเนี่ยขั้นแรก
เขาเรียกว่า heating bag
รู้แต่มันต้องทำไงอ่ะ น่าจะใส่ไปได้เลย
นี่
<laughs> ต้องแกะถุงความร้อนก่อนไม่อันดับแรกต้องเปิดถ้วยก่อน
อืม อ่ะแล้วไงต่อ
ระดับที่สองก็ต้องแกะถุงความร้อนแล้วก็เติมน้ำแค่ระดับขอบถ้วยล่างอ๋อขอบถ้วยล่างมันจะมีขอบนี้อยู่ โอเคพอเติมน้ำเสร็จแล้วก็ใส่ แกะบะหมี่ สำเร็จรูปไปเลยเหรอ ไม่บะหมี่สำเร็จรูปต้องอยู่บนนี้ป่ะ ใช่ป่ะวะ เฮ้ยไปดูคลิปอื่นดีกว่าวะ
ขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกให้ทำอะไร
ฮะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
เอาแก้วเอาอะไรออกมาให้หมดเลย
โอเคขั้นตอนที่สอง
ฉีกถุงฟอยล์ความร้อนอันนี้เราทำเลยแล้วกันเนาะ
ฉีกแล้วฉีกไปแล้วถุงฟอยล์ความร้อนอ่ะ
ยังไม่ฉีก
นั่นไง
ไหน
นั่นนะ
ไหน ยังมันอยู่ในนี้
เนี่ยถุงฟอยล์ความร้อนเนี่ยเอาไม่ใช่เหรอ
ใจแม่งมั่วหายเลย
อ่ะขั้นตอนต่อไป
แกะซองฟอยล์เพื่อนำถุงความร้อนไปวางไว้ในถ้วยแล้วก็เติมน้ำ
อ๋อนี่ไง แกะออกมาดิเขาอยากรู้ว่าเป็นไง
เอาน้ำมาน้ำ
ไปตอกมาดิ
โดนมือมันจะเป็นไรป่าวะเนี่ย่
ไม มันยังไม่โดนน้ำมันก็ไม่ร้อนไงมันก็ไม่เป็นไรไงเออ
เหรอ
ไปเอามาดินั่นนะ
เอ้ย ไอ้นี่ที่เอาไว้ประคบหลังปะ
นี่มันถุงชา
ถุงชา ถุงชาใช่ปะถุงชาเนาะ
ใช่มันเป็นถุงชาบูน้ำดำ
ไม่มันเป็นทำความร้อนเฉยอุ่นๆนะเนี่ย
มันยังไม่เริ่มเลย
<laughs> เดี๋ยว
คิดว่าเอาถุง
น้ำอยู่ไหนอ่ะ เราใส่ไป
เขาเสียดายน้ำกินไงเพราะเราไม่ได้ใช้น้ำนี้กินไม่ใช่หรอ หรือว่ายังไง เดี๋ยวที่รัก
ฮะ
เขาให้เอาน้ำเติมในไหนเติมในถ้วยขาวหรือเติมในถ้วยนั้น เฮ้ยรอแล้ว ปิดดิปิดปิด
ปิดอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เออว่ะหรือว่า
เร็วๆเอามาใส่
เราเติมผิด อ๋อใส่น้ำดำด้วยใส่น้ำดำเอาฝาออกดิเอาฝาออกเฮ้ยเราทำกันอย่างมั่วเลยอ่ะ เอา เฮ้ยแล้วมันทำไงต่ออ่ะ
มันก็ไม่ต้องทำอะไร
เฮ้ยแต่น้ำมันน้อยว่ะเราทำผิดป่ะ
เออเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเราปิดไปก่อน
คือมันต้องเติมน้ำเข้าไปอีกว่าผสมกับน้ำดำป่ะ
ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามใส่อันนี้ใช่ไหมแล้วก็ขั้นที่สี่อ่ะ แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงผักและเติมน้ำเปล่า
เติมขนาดไหนอ่ะ
อีกนิดนึง
เสร็จแล้วเราก็ต้องรอ
กี่นาที
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวอ่านนะ ในนี้มันบอก5 ถึง 10 นาที ร้อนป่ะ
ร้อน
อุ้ยเหี้ยร้อนว่ะ สุดยอด
ห้ามพูดคำหยาบ
สุดยอดเดี๋ยวเราต้องเขาปวดท้องว่ะ
ไปเข้าน้ำอีกเดี๋ยวเขาเฝ้าให้
<laughs> ตรงกลางมันจะมีรูด้วยนะระบายความร้อน เดือดเลยอะลองฟังดู
ขอได้ยินเดี๋ยวมันจะลวกเอาวางไว้ปกติเธอ มันต้องใช้เวลาเพราะไม่ได้ต้มในหม้อวางไว้อย่าไปยุ่งกับมัน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันต้องอยู่ในการครอบครองของเราตลอด เราต้องมาดูสรรพคุณถ้วยนี้กันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง
อืม เจ๊อ่านตรงนี้ด้วยอืม
อันนี้มันถอดออกได้ปะลองไอ้นี่
โอ๊ย อ่านตรงนี้
ทำไมอะ
จับแล้วอ่าน
น้ำที่ใช้เติม
จับ อืม
อะไรวะ โอ้ อ๋อ คือเขาจะบอกว่าถ้าเกิดเราเติมน้ำ
จะเสียงดังทำไมเนี่ยอยู่แค่สองคน
พูดให้กล้องไง ถ้าเกิดเติมน้ำในอุณหภูมิปกติเขาบอกว่าให้ใช้เวลา 5-7 นาทีแต่ถ้าเกิดเติมน้ำเย็นใช้เวลา 8-10 นาทีเส้นมันจะนุ่มพอดีอันนี้เขาบอกมาอย่างนี้นะหลังจากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมรับประทานถุงทำความร้อนจะร้อนต่ออีก 10-15 นาทีอ๋อเข้าใจแล้ว คือไอ้ถุงความร้อนเนี่ยถ้ารวมๆแล้วอ่ะ มันน่าจะอยู่ได้ประมาณ 20-30 นาทีถุงความร้อนอ่ะอยู่ได้เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ใครเป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์เหรอ นี่คือหน้าพรีเซนเตอร์ของ ใครวะเขาชื่ออะไรนะ
พี่ติ๊ก
ติ๊กกินสี แต่ผมไม่เคยเห็นโฆษณานะ แต่
แต่ยังไงก็ต้องใช้น้ำอยู่ดีอะ ยังไงก็ต้องใช้น้ำแต่แค่ไม่ต้องต้ม
ก็ไม่ต้องใช้น้ำร้อนไงเพราะปกติเวลากินมาม่ามันต้องใช้น้ำร้อนใช่ไหมล่ะแต่นี่
อืม ช้อนอะ
ช้อนอยู่นี่ช้อนเข้ามาเป็นแบบพรีเมียมมากเลยนะครับผม เฮ้ย กินออกว่ะทุกคน ใช้ได้กินออกกินออก แต่ไม่หอม <laughs> อยากลองกินแล้วอ่ะคือเมื่อไหร่จะเปิดได้สักทีเนี่ยเฮ้ยเวลาตอนนี้มันน่าจะได้แล้วมั้ง
ยัง
มันร้อนร้อนจีเลยนะ
ยังเอาเราเปิดอย่างเงี้ยฝาดูซิว่าใช้ได้ยัง
ก่อนน่วมเลยอุ้ย ควันท่วมเลย ร้อนร้อนมากร้อนมาก เขาว่าน่าจะเกิน300องศาแล้วเนี่ยในเนี้ย คุณเขาปวดท้องมากเลยอ่ะ เขานั่งเล่นเกมเยอะเกินไปเปล่าวะ มีผล เป็นไปได้ชัวร์ เฮ้ยอยากกินแล้วอ่ะมันต้องรออีกกี่นาทีอ่ะมันบอกว่าอะไรนะถ้าอันนี้เป็นน้ำอุณหภูมิปกติมันกินได้แล้วจาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว insert ภาพก่อน insert ก่อน มันเป็นอะไรที่แบบสุดจริงอ่ะ สุดจริงอ่ะ เดี๋ยวลองคนๆดูก่อนแต่น้ำมันน้อยนะเดี๋ยวลองชิมน้ำดูก่อนคือเราจะได้รู้ว่ามันเข้มข้นแค่ไหน ลองชิมดูนะ น้ำดำว่ะ น้ำดำใช้ได้ เกือบผ่านนะผมว่า ถ้าจะเอาไปเทียบกับน้ำดำที่แบบทำแบบออร์แกนิกพวก original พวกนั้นมันคงไม่ได้หรอก
อะไรคือน้ำดำออร์แกนิก
อร่อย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 เอาเป็นว่าอร่อยแล้วกันไม่อร่อยเดี๋ยวแม่งดราม่าใส่กูแต่ในเนี้ย เขามีไอ้นี่ด้วยนะ เห็ด ดำ เห็นปะ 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 โฟกัสแย่มาก
แบบนี้ใช่ไหมเราต้องเอียงช้อน
เฮ้ย เกือบไปเกือบไป เฮ้ยทำอย่างนี้อีกนะไม่ดีอ่ะเข้าใจป่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชิมเส้นกันดูดีกว่าผมว่าเส้นน่าจะนิ่มโอเคแล้วแหละแต่น้ำอ่ะอันนี้คือแบบเติมไม่ได้เยอะอะไรมาก ผมอาจจะพูดไม่ชัดหน่อยคือแบบเป็นร้อนในอยู่นะ คือน้ำอ่ะเติมไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ
ร้อน
ได้ได้ลองไหม
ไม่เอา
เรื่องลองไหม
ไม่เอา
ก็ดี ตอนนี้รู้สึกปวดท้องอยู่เหมือนกัน เราจะได้ <laughs> มันจะแยกแยะไม่ออกกันดิว่ามันดีจริงไม่ดีอ่ะ อันนี้ผมลองเห็ดก่อนนะเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
ยังร้อนอยู่ปะ
ร้อนร้อน อร่อยครับทุกคนอร่อย ทำได้ดีเลยทำได้ดีแต่ผมว่า ผมกินมาหลายร้านมากเลยแบบชาบูน้ำดำหรืออะไรแบบเนี้ยจนแบบไม่รู้จริงๆเลย รสชาติแบบที่แท้ทรูมันเป็นยังไง
เดี๋ยวชิม
แกไม่กินน้ำดำไม่ใช่เหรอ
เออไม่กิน อืม
เป็นไง
จริงๆเราเล่นเล่น
<laughs> เอาจริงๆ เอาจริงๆดิ
เอาเส้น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 
เอาเส้นอะเอาเส้น เป็นไง
เติมน้ำเหอะ
ฮะทำไมอ่ะ
อร่อยปะ
ก็อร่อยนะ คือถ้าเติมน้ำก็กลัวมันจืดไง
อุ้ยไม่จืดหรอก
แต่เติมน้ำตอนนี้ไม่น่าทันแล้วมั้ง ทำไมมันข้นเกินไปเหรอ เป็นไง ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะยังไม่พูดวะ แบรนด์เขาไม่เสียหายหรอกคลิปเราไม่มีคนดูหรอกยาย <laughs> พูดมาเร็วๆ
เค็ม มันเค็มมันเข้มมันแบบมันไม่อร่อยอ่ะ
มันเข้มก็ตอนแรกที่เขากินมันรู้สึกจางๆอยู่แต่เหมือนน้ำมันเดือดมั้งมันเลยแห้งไป
เขาว่ารสต้มยำธรรมดา
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ไงวะเรามารีวิวคลิปนี้กันอยู่
เอา
อย่าพูดถึงรสอื่นไม่เอาเว้ย พูดอย่างนี้ของไม่เข้าหรอกสปอนเซอร์ที่ไหนจะกล้าเข้าวะพูดอย่างเงี้ย
เอาแกบอกว่ามีคนมาดู
มันต้องมีมั้งอะ
เอาจริงๆไหม
เอา
ต้มยำอะไรก็
เนื้อหอย ทุกคนลองไปดูกันได้ ผมเห็นของมันเหมือนมาใหม่อ่ะไม่รู้มันใหม่หรือผมโบราณ ลองไปดูกันได้ฮอตครับ แบ็คชาบูซุป ลองไปดู ผมว่ามันก็อร่อยนะสำหรับพวกแบบแฟนน้ำดำ ผมก็เป็นแฟนน้ำดำนะแต่ผม ไม่รู้จริงๆว่าแบบไหนว่ามันอร่อยอะไรแบบเนี้ย ว่ามันแบบอร่อยจริงๆอันไหนมันคือต้นตำรับหรืออะไรแบบเนี้ยผมไม่รู้เลยนะไปกินหลายร้านจัด อันนี้ผมก็เอาน้ำดำเหมือนกันนะเอาน้ำดำเจลไป <laughs> โอเคจบคลิปกันดีกว่าผมสรุปเลยนะผมว่ามันกินได้
อันนี้ไม่สรุปอีกเหรอ
อ๋อเขาสรุปไปยังวะ <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวสรุปให้ใหม่คือตั้งแต่กินมามันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ
เราไม่ต้องไปเสียบปลั๊กต้มน้ำร้อน
ใช่ใช่ไม่ต้องไปเปียกเสียบปลั๊กต้มน้ำร้อนหรืออะไรแล้วเวลาต่อให้แบบว่ามันเดือดแล้วหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังแบบเหมือนได้กินหม้อไฟอ่ะยังกินไปด้วยแล้วก็ยังมีความร้อนออกมาด้วยอะไรแบบเนี้ยตอนนี้มันก็ยังร้อนอยู่นะอุ้ย20 นาทีแล้วมั้งเนี่ย20 กว่านาทีแล้ว
อืม
30 นาทีแล้วมั้ง มันก็ยังเดือดอยู่แต่ผมแนะนำการเติมน้ำนะถ้าเกิดคนที่ชอบเข้มๆอ่ะในถ้วยขาวนี้นะเนี่ยในถ้วยขาวนี้ผมว่าเติมน้ำอยู่ประมาณครึ่งถ้วย นิดๆพอแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่ากลัวแบบมันเข้มเกินไปกินไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ย เกือบขอบถ้วยเลยมันจะมีขอบถ้วยอยู่ คือผมเป็นคนพวกแบบว่าชอบกินเข้มๆไง ผมก็เลยแบบใส่น้ำครึ่งถ้วยแต่พอปรากฏว่ามันเข้มจริงแฟนผมบอกว่าเค็ม ก็เค็มมาแหละ เคยมาแหละแต่ก็อร่อยก็อร่อย สรุปถ้วยนี้ผ่าน ไปเลยไม่ต้องไปเลย <laughs> ล้อเล่นโอเคแค่นี้แหละพูดมากเจ็บคอเดี๋ยวต้องซดน้ำชาบูก่อนเจ็บคอ <laughs> กีปี้อะไรวะเนี่ย